มีอะไรหรือเปล่าครับคุณโฉม
นายจะคบกับน้ำหนึ่งแล้วใช่ไหม
ฮะ ใครเป็นคนบอกคุณ
ขนาดพ่อแม่ฉันยังรู้เลยต้องให้ใครบอกฉันด้วยเหรอ อยากขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่แย่งเมียชาวบ้านนักหรือไง
คุณโฉม เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วครับ
ความจริงนายจะรักใครนายจะชอบใครฉันไม่อยากยุ่งหรอกนะเดี๋ยวนายจะหาว่าฉันไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายอีกแต่นายก็ควรจะรับผิดชอบกับสิ่งที่นายให้ไว้กับฉันด้วย ถ้านายเบื่อนายไม่อยากทำนายก็บอกฉันฉันจะได้หาทางต่อไม่ใช่ทำแบบนี้
คุณโฉม
สิ่งที่นายทำ มันทำให้การแต่งงานของเราทุกๆอย่างที่เราทำมันสูญเปล่าอะ
คุณมองผมมีค่าแค่ไม้กันหมาแค่นั้นแหละครับ
ก็นายเป็นคนรับปากฉันนายก็ต้องรับผิดชอบสิ
โอเค ผมผิดเอง ที่คิดว่าคุณมองผมมีค่ามากกว่านั้น ขอบคุณนะครับที่บอก ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้ว่าคุณคิดยังไงกับผม
นี่นี่ แล้วนายอยากให้ฉันคิดกับนายยังไงนายก็บอกฉันสิ นี่นี่ นี่ทำอะไรเนี่ย นี่โอ๊ยนี่ปล่อยฉันนะนี่จะทำอะไรเนี่ย นี่นี่ นายจะทำอะไร
ก็คุณถามผมไม่ใช่เหรอ ว่าอยากให้ผมคิดยังไงกับคุณเนี่ยผมก็กำลังจะแสดงให้คุณดูอยู่นี่ไง
นี่ ไอ้คนฉวยโอกาส ทำอะไรของนาย
ผมอยากให้คุณรักผม เหมือนที่ผมรักคุณ
วันเวลาที่ดีในชีวิตหนึ่ง คือเวลาที่ได้พบใครคนหนึ่ง คนที่เติมชีวิตและเป็นเหมือนหัวใจ ฉันไม่เหมือนที่ฉันเป็นในอดีต เพราะชีวิตไม่เหมือนที่เคยเป็นมา ฉันเพิ่งรู้คุณค่าเมื่อฉันได้รักเธอ
ผมรักคุณนะ
แต่
คุณโฉม
รักเรามีเงื่อนไข รักไม่ใช่เพียงเรื่องของหัวใจ ต่างรู้กันดีแก่ใจ โอ้ ฉันไม่รู้ว่ามันจะอีก